สวัสดีครับ พบกับผม Aobchoey เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็อยู่ใน game The First Descendant ก็จะมาแนะนำ Build Gley Blood and Iron ก็เลือดเหล็ก เลือดเหล็ก build นี้ถูก nerf มาแล้วหน่อยนึง แต่ผมว่ามันยังเล่นได้อยู่นะ ยังเล่นได้ชิวๆเลยก็ เผลอๆ ถ้าใครเล่นเก่งๆหน่อย react ไวๆ มันเล่นไวกว่าเดิมอีกนะ ถึงจะ nerf มาเยอะพอสมควรก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะ ผมคิดว่ามันไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าบิวเอ่อหลัง nerf เป็นยังไงกันบ้าง ก็เริ่มที่ Descendant Module Descendant Module ใช้ตามนี้เลยครับ ก็ใบแดงใบนี้ถ้าใครมีเป็น Crit Damage กับเอ่อ Dimension Boost อันนี้ถือว่าเป็น God Roll นะ มันจะดีกว่า เพราะว่า cooldown ตรงนี้ cooldown สำหรับใบนี้ไม่ไม่ไม่มีค่านะ เพราะว่า multi-talent มันกลบหมดนะครับ multi-talent มันกลบหมด ก็ ใช้ ulti ได้รัวๆอยู่แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับใบนี้เพิ่มเข้ามาใหม่ เพราะว่า skill cost มันใช้เยอะขึ้น เราต้องใส่ skill cost เข้าไปแทน ตอนแรกใบเนี้ยถ้าตาม build เดิมของผมนะ มันจะใส่เป็น Stim ถูกไหม อ่า Stim เลือดมันก็จะเยอะๆหน่อย ก็จะถึก จะถึกใช่ไหม แต่เนื่องจากตอนนี้มันใช้ skill cost ค่อนข้างเยอะครับ ก็เลยต้องมาใส่ skill cost แทน แบบนี้ ของใหม่ถ้าเป็นสาย speedrun ก็เออผมเห็นเขาทำเวลากันได้ดีขึ้นนะ ก็เพราะว่าเออมันสามารถ cancel ได้ด้วยการกดเดินแล้ว ไม่ต้องกดรถขี่รถเหมือนแต่ก่อน กดเดินก็ cancel ได้เลย แล้วก็หัน หันมุมได้หัน เขาเรียกว่าอะไรหันมุม ulti ได้อะไรอย่างงี้ครับ ก็ประมาณนี้ก็ผมว่ามันปรับเออมันได้ในส่วน quality of life ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ความแรงมันลดลงไปก็จริงแต่ แม่งยิงกีกี้ตายอยู่ดี โอเค มันมันไม่ได้เสียหายขนาดนั้นนะ ผมว่าแลกกับสิ่งที่ได้มามันมันมันเล่นง่ายขึ้น มันเล่นง่ายขึ้น มันเล่นสนุกขึ้นแล้วกันสำหรับผม ก็ใครจะมองว่าอยากจะเลิกเล่นบิวนี้ไปเลย Blood and Iron ไปเลยก็ อันนี้แล้วแต่ไม่เคารพเคารพก็แล้วแต่ก็ใครอยากจะกลับไปสายปืนก็ได้ อันนี้ไม่ว่ากัน แต่ผมว่า Blood and Iron ยังเล่นได้อยู่ ก็ประมาณนี้ ก็ในส่วนของ Reactor Reactor Cooldown Crit Damage ไม่จำเป็นนะ ใส่ Dimension ก็ได้ ใส่ Dimension Crit Damage ก็ได้ อันนี้ไม่จำเป็นต้องลอกตามก็เป็น Non Dimension แล้วก็ option ถ้าเพื่อนๆเลือกได้ก็ใส่เป็น Dimension Boost กับ Crit Damage นะครับ แล้วก็ สี่ Enlightenment อย่าลืมทำในส่วนของ core ด้วยมอนค่อนข้างตีแรงนะครับ ดันหลังๆ ก็เผื่อเอาไปเล่นดันหลังๆ ก็อย่าลืมทำในส่วนของ core เพราะว่ามันเสริมความถึกขึ้นมาเยอะ อาวุธใช้เป็น Peacemaker กับเอ่อ Shadow Peacemaker ก็ทำตามนี้เลยครับ ในส่วนของ mod ของ Peacemaker ก็ประมาณนี้ครับ ใช้ ห้า ใบ สี่ ใบ ห้า ใบ แล้วแต่ ก็ในส่วนของ Shadow ก็ประมาณนี้ครับ อันนี้ให้ดูในส่วนของคอก่อนเนาะ แล้วก็ในส่วนของ Option ครับ แล้วก็ mod ใน Shadow เป็นแบบนี้ครับ Invasion เปลี่ยนนิดหน่อย คือถ้าใครอยากยิงไกล แบบค่า range น้อยอยากยิงไกล ก็ใส่อันนี้แทน ถ้าใครอยากยิงได้ทีๆก็ใส่อันนี้แทน อันนี้แล้วแต่ แล้วก็ เพิ่มในส่วนของการเอาชีวิตรอดก็แค่นั้นไม่มีอะไร ก็ในส่วนของ Arc Tuning Arc Tuning เออละผมถอด cooldown ออกเพราะว่ามันติดท้ายแล้วมันกบนะ แล้วก็มาอัพเอา crit dam แล้วก็เลือดตรงนี้ครับ เสริมความถึกขึ้นมาหน่อย ก็ ใบนี้เป็น non cohesion แล้วตรงนี้ก็เป็น skill power นะครับ ก็แรงตาม skill power เนาะ ก็ประมาณนี้ ก็ในส่วนของหมาหมาใช้เป็นหมา เอช พี ครับ เพราะว่าเกสเกล เอช พี เนาะมี เอช พี ค่าเดียวนะ ไม่มีชิลด้วยซ้ำนะ ก็ประมาณนี้น่าจะครบถ้วนแล้ว เดี๋ยวไปเล่นให้ดูหน่อยนึง ก็เป็นในส่วนของ Underwater Base นะ ดันใหม่ล่าสุดของเราเป็น End Game ใหม่ล่าสุดนะ ก็ที่นี่เดี๋ยวอีกหน่อยจะฟาร์ม จะฟาร์มเอ่อ Ancestor ได้ ผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่า มันจะเมื่อไหร่นะ แต่เดี๋ยวมันจะฟาร์มได้ dev เขาพูดเกริ่นๆมาแล้วว่า เออมัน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 ต้องพิจารณาให้ถี่ถ้วน ก็ไม่รู้ว่าจะฟาร์มได้เมื่อไหร่ แต่ผมคิดว่ามันฟาร์มได้ dev dev มันน่าจะใจดีพอนะ ก็ เออดันใหม่ไว้ฟาร์ม ตอนนี้ก็ฟาร์มหา ดี อาร์ กับปืนใหม่ ก็ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวไป public ให้ดูแล้วกัน
Multiple Vulgus approaching from the front. Neutralize them.
นี่นะครับหัดได้นะครับ Cancel ก็กดเดินเฉยๆเลย โอเคใช้บอท
Security disarmed. Descendant, proceed inside.
Descendant, destroy the device up ahead. Multiple Vulgus approaching from the front. Neutralize them.
นี่ <laughs> เฮียนำไปตีตัวระเบิดตายไปเลย
We're detecting multiple Vulgus signals.
ถ้าเป็นบอสเราก็เปิด เอ่อ ดาบตีเอานะ ตอนนี้ ดาบมันตีแรงอยู่ ดาบใช้เป็นชาโด บิวตามนี้จะตีแรงมากนะ ครับ
Need to use your hoverbike from here on out. Descendant, massive energy signal detected inside the laboratory. Be careful.
ไอพอไหมเนี่ยอ๋อแม่งดึงอยู่ดี ไม่ชุบ ไม่อะไรทั้งนั้นกู โอเค หมดแล้วบอส อ่ะสลิงพลาด เห็นป่ะมันฟันแบบ เวอร์ไปเลย ฟันเป็นข้อ ฟันเป็นข้อแต่อย่าลืมเปิด skill สามนะ ต้องเปิด skill สามด้วยนะ โอเค นี่
Operation complete.
ก็
Great job, Descendant.
ถือว่าปรับสมดุล เพราะว่าของเก่ามันโกงเกิน ของเก่ามันโกงเกินครับ มันมัน broken ไปหน่อย มัน มันเวอร์ไปหน่อยนะ ก็ปรับใหม่ถือว่าปรับสมดุลครับ ก็เล่นแบบสมดุลสมดุลไป เพราะว่า เออผมไม่อยากเล่นตัวโกงๆอยู่แล้วนะ ในความคิดเห็นส่วนตัวนะ อันนี้ใครจะมองว่า เออมันกากจน เออเล่นไม่ได้เลยอะไรอย่างนี้ผมว่าก็ไม่ไม่น่าถูก สักทีเดียว ก็ โอเค เอาเป็นว่าเจอกันเมื่อเราเจอกันผิดถูกยังไงขออภัยด้วย ก็บิวทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ ใคร อยากหา Ascender ดีๆ ก็หาเป็น crit damage กับ Dimension นะ เพราะว่า multi-talent มันกบหมดแล้วนะ เรื่อง cooldown นะ ก็ประมาณนี้นะ ย้ำอีกที โอเค เจอกันเมื่อเราเจอกันครับ